10 อันดับหนังยอดเยี่ยมแห่งปี 2024 จับอันดับคราวนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวและหนังที่กระผมได้รับชมเท่านั้น หากไม่ถูกใจใครหรือพูดผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับ อันดับที่ 1 เลือกไม่ยากครับ Deadpool and Wolverine ครับ ในปี 2024 ที่ผ่านมานะ หนังที่ผมรอคอยมากที่สุดคือ Deadpool 3 เว้ย ทุกวันนะคือผมจะดูปฏิทิน เมื่อไหร่จะกรกฎาพอมาเดือนกรกฎาเสร็จผมก็ดูอีกเมื่อไหร่จะวันที่ 24 วะ พอวันที่มันเข้านะ ผมจัดไป Day One ดูกันทั้งครอบครัวเลยครับ พอออกมาจากโรงนะ ต้องบอกเลยว่าโคตรอิ่มเอม เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ผมให้คะแนนมันสูงมาก ให้ไปที่ 9 เต็ม 10 เลยนะ ไม่เกี่ยวกับว่ามันมี fan service แต่มันเป็นเกี่ยวกับว่าทางด้านของตัวละครอย่างวูล์ฟเวอรีนที่รับบทโดยฮิวจ์แจ็คแมนเนี่ย เขาได้สวมชุด Yellow Suit ในรอบ 24 ปี ซึ่งเป็นอะไรที่แฟนๆ ทั่วโลกรวมถึงผมเนี่ย เฝ้าคอยมันมานานมากในที่แบบจะเห็นฮิวจ์แจ็คแมนเนี่ย แล้วยิ่งฉากที่เขาสวมหน้ากากวูล์ฟเวอรีนนะ เป็นอะไรที่ผมร้องว้าวอยู่คนเดียวในโรงมันเป็น impact มากอะ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราแบบแม่งรอคอยมานานจริงๆนะสำหรับหนังเรื่อง Deadpool and Wolverine เนี่ย ทุนสร้างอยู่ที่ 200 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ส่วนรายได้ทั่วโลกเนี่ยกวาดไปที่ 1,337 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นตอนนี้เป็นอันดับ 2 ของโลกนะทางด้านของรายได้ ส่วนอันดับที่ 1 เนี่ยตกไปที่ Inside Out หนังที่ผมให้ขึ้นหิ้งที่ 2 Sonic the Hedgehog 3 ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเพิ่งเข้ากันสดๆร้อนๆไปเลยในโรงภาพยนตร์ของไทยนะ ต่างชาติเนี่ยมันเข้ากันไประยะหนึ่งเนี่ยซึ่งเราเนี่ยก็ต้องมีskill การหลบหลีก spoil หรือปิดอินเทอร์เน็ตกันไปเลยก็ว่าได้ ซึ่งหลังจากที่ดูเนี่ยรู้สึกอิ่มเอมและรักเรื่องนี้อย่างมาก เป็นหนึ่งภาพยนตร์ live action ที่ทำจากเกมออกมาได้ดีที่สุดเรื่องหนึ่งเลย ซึ่งภาคเนี้ยรับประกันความมันคือมันครบรสอ่ะ ต้องบอกตรงๆว่าผมไม่พูดเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยทำคลิปรีวิว Sonic Hedgehog 3 ไปแล้วด้วย ทางด้านของทุนสร้างนะครับของ Sonic 3 เนี่ยอยู่ที่ 122 ล้านเหรียญสหรัฐ เอาเปิดตัวที่เฉพาะที่สหรัฐอเมริกานะครับ เปิดไปที่ 62 ล้านเหรียญ ซึ่งขอย้ำนะครับ เปิดตัวเฉพาะที่สหรัฐอเมริกา ก็กวาดไปแล้ว 62 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งนั่นคือครึ่งทุนของ Sonic 3 นะ เท่ากับว่าถ้ากวาดทั่วโลกเนี่ย ผมว่ามี 500 ล้านเหรียญ up แน่นอน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ Sonic the Hedgehog เนี่ย ประกาศสร้างภาค 4 แล้วครับ ว่าเตรียมเขียนบทอะไรไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมก็ แม่งอย่างเอาอ่ะ Sonic the Hedgehog เป็นหนึ่งหนังที่เรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้เป็นอย่างดีครับ อันดับที่ 3 เนี่ย ขอยกย่องให้ที่ Bad Boy Ride or Die Bad Boy Bad Boy What you gonna do What you gonna ร้องเพลงอะไรของกูเนี่ย เอาเป็นว่า Bad Boy 4 เนี่ย มันกินใจผมอย่างมาก ไอ้ Bad Boy ภาค 4 เนี่ย ผมเพิ่งเคยดูมันเป็นภาคแรกนะ แล้วผมรู้สึกประทับใจจนต้องไปตามหาดูอ่ะ ถ้าถามว่าประทับใจอะไร ประทับไมค์กับมาคัสเหรอ ไม่ใช่ครับ ประทับใจเรจจี้ครับ ที่โผล่มาไม่ถึง 5 นาทีแต่เก็บ kill ไป 15 kill เพราะเป็นมีมที่ดังไปทั่วโลก แล้วก็เพิ่งรู้ว่า โอ้โห ตัวละครอย่างเรจจี้เนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาอย่างยาวนานตั้งแต่ Bad Boy 2 แล้วเนาะที่มาตามจีบลูกสาวของมาคัส ทางด้านของทุนสร้าง Bad Boy 4 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 100 ล้านเหรียญสหรัฐ และเก็บโกยรายได้ทั่วโลกไปที่ 404 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งเป็นหนังอันดับที่ 4 ของโลกที่สร้างรายได้สูงสุดตลอดกาลแห่งปี 2024 นะครับ อันดับต่อมาอันดับที่ 4 ครับ อย่าง Transformer 1 ครับ อีกหนึ่งแอนิเมชันที่ต้องบอกเลยว่าช่องผมเนี่ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับว่ามันจะปังหรือพัง ผมอคติและไม่ชอบมันเว้ย เพราะ first look ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เท่ถ้าเปรียบเทียบกับฉบับหนังของไมเคิลเบย์แต่พอผมได้เปิดใจเข้าไปรับชมในโรงภาพยนตร์แล้วเนี่ย ผมโคตรรักหนังเรื่องนี้เลยว่ะ ผมรู้สึกว่าการที่เรารู้ที่มาที่ไปของออ t ติมัสกับเมกาทรอนเนี่ย พอเรารู้ที่มาแล้วเราอินมาก มันเป็นอีกหนึ่งแอนิเมชันที่ผมมองว่ามันเป็นมากกว่าแอนิเมชันว่ะ มันดีจริงๆนะ แต่ว่าทุนสร้างเนี่ยมัน 75 ล้านเหรียญสหรัฐครับ แต่รายได้ทั่วโลกเนี่ยกอบโกยไปเพียงแค่ 111 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง จะบอกว่ามันเจ๊งหรือพังไหม เอาตรงๆมันก็เจ๊งแหละ แต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นรายได้ที่เรายังไม่ได้รวมถึงของเล่นหรือว่าอะไรต่างๆ ที่ยังไม่ได้บวกเข้าไป ซึ่งเอาจริงๆมันก็พอจะถูไถไปได้แหละ ก็มีข่าวมาว่า Transformer 1 เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ชื่อภาค แล้วทำไมมันจะมี Transformer 2 ไม่ได้ล่ะ ซึ่งการที่พูดแบบนี้แสดงว่าเรามีโอกาสและมีความหวังที่ได้ดูภาคต่อของ Transformer 1 นะครับท่านผู้ชม มากันต่อที่อันดับที่ 5 ครับ อย่าง Red One ครับ เป็นหนึ่งภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับคริสต์มาสที่ผมต้องบอกเลยว่าผมชอบและประทับใจมันอย่างมาก แต่ถึงว่าผมจะชอบและประทับใจมันมากแค่ไหน ซึ่งทุนสร้างของ Red One เนี่ย มันใช้สูงถึง 250 ล้านเหรียญนะ สูงกว่า Deadpool and Wolverine อีก แต่รายได้ทั่วโลกครับ ไม่เป็นอย่างที่หวังครับ เก็บโกยไปที่ 84 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่ามันจะเจ๊งจะพังอะไรยังไง แต่ผมก็ยังรักมันอยู่ดีนะครับสำหรับหนังเรื่องธีมคริสต์มาสเรื่องนี้ แล้วล่าสุดมันก็เข้า Prime Video ไปแล้ว ถูกลิขสิทธิ์พ่อแม่พี่น้องสมัครไปรับชมกันได้ เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะ แต่ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ผมเนี่ย ก็ทัก inbox มาได้นะครับ ทางด้านอันดับที่ 6 ครับ ธี่หยด2ร้องเพลงที่ได้เธอกลับมา จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ช่างมันครับ เอาเป็นว่าธี่หยด2เนี่ย ภาค1ครับเขาดีงามพระราม8มาแล้ว ส่วนภาค2เนี่ย ยิ่งดีกว่าเดิมสำหรับผมนะ ภาคแรกเนี่ยมันจะหลอนๆน่ากลัวน่ากลัวเดี๋ยวภาค2เนี่ย อย่างกับผมดู Evil Dead หรือว่าดู Resident Evil เลย พี่ยักษ์ของเราเนี่ยแม่งไล่กระทืบผีอย่างเดียวสำหรับธี่หยด2เนี่ย รายได้มันดีเกินคาดเว้ยทุนสร้างเนี่ยอยู่ที่100ล้านบาทส่วนรายได้เนี่ยเก็บโกยไปที่730ล้านบาทไทยนะครับแล้วก็ข่าวดีสำหรับแฟนๆธี่หยด2นะครับก็คือธี่หยดเนี่ยประกาศไปที่เรียบร้อยแล้วว่าจะมีภาค3อย่างแน่นอนซึ่งจะมีคิวเข้าฉายเดือนตุลาคมนะครับต่อมากันที่อันดับที่7ครับ Venom 3 The Last Dance ครับเป็นหนังภาพยนตร์ปิดไตรภาคเวนอมฉบับสมบูรณ์แบบของทอมฮาร์ดี้ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าผมประทับใจมันมากกว่าที่คิดนะเพราะว่าภาค1เนี่ยก็เฉยๆโอเครับได้ภาค2เนี่ยคือแบบเงาคาเนตกูมาฆ่าว่ะกูต้องบอกตรงคือภาค2ผมไม่ห่วยเลยพอมาภาค3เนี่ยกู้ศรัทธาเราได้มาหน่อยเราได้อินกับเพลง Memories ของ Maroon 5 ที่แบบโอ้โหทางด้านของตัวเอ็ดดี้กับเวนอมเนาะที่มีความผูกพันมามากกว่า3ภาคซึ่งเป็นสิ่งที่ผมมองว่ามันปิดไตรภาคดีแล้วก็สนุกกว่าที่คิดโดยทุนสร้างของเขาเนี่ยอยู่ที่120ล้านเหรียญสหรัฐและรายได้เนี่ยโกยไปที่450ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งเป็นอันดับ8ของโลกนะตอนนี้ที่สร้างรายได้สูงสุดที่สุดในโลกแห่งปี 2024 นะครับ อันดับต่อมาเนี่ยก็เป็นอันดับที่8 Godzilla X Kong The New Empire ครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นี่เป็นหนังตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะเข้าช่วงกุมภามีนาซึ่งเป็นหนึ่งภาพยนตร์ที่ผมต้องบอกเลยว่าแม่งรับประกันความมันอยู่แล้วอะแบบ monster ระดับตัวใหญ่ๆอย่างคองอย่างก็อดซิลล่ามากระทืบกันแล้วทุนสร้างของ Godzilla X Kong The New Empire เนี่ยอยู่ที่135ล้านเหรียญสหรัฐนะครับและเก็บโกยไปทั่วโลกเนี่ย570ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งเป็นอันดับ5ของโลกเลยที่สร้างรายได้สูงสุดแห่งปี 2024 ครับ มาต่อกันที่อันดับที่9ครับอนงครับหนังไทยกันอีกแล้วซึ่งอนงเนี่ยเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ไทยที่ผมต้องบอกว่าตอนแรกผมไม่สนใจเลยเพราะผมมองว่ามันก็แค่หนังผีไทยตลกธรรมดาปะวะผมก็ไม่รู้จักโบเมลดาหรอกตอนนั้นน่ะแต่พอได้ออกมาจากโรงหนังรับชมเสร็จแล้วแบบโห กูโคตรรักโบเมลดาเลยว่ะโคตรน่ารักเลยว่ะคือกูอิจฉาอเล็กเลยอะที่แบบมีแฟนน่ารักและสวยขนาดนี้นะต้องบอกเลยว่าอนงเนี่ยเป็นหนึ่งภาพยนตร์ไทยที่ดีนะส่วนรายได้ของอนงเนี่ยก็เป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งที่ทะลุ100 ล้านครับรายได้ทั่วประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่147ล้านบาทซึ่งทุนสร้างเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆผมพยายามหาแล้วหาอีกมันไม่เจอต้องขออภัยณที่นี้ด้วย มาต่อกันอันดับสุดท้ายและแห่งปี 2024 จะเป็นเรื่องอะไรกันนะ ต้องบอกเลยว่าผมมีในหัวเยอะมากกับสำหรับอันดับที่10เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วใจผมครับมันให้กับหนังเรื่อง The Round Up Punishment บูระห่ำล่าล้างนรกนรกลงทัณฑ์ต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ของพี่มาโดนซอกเนี่ยโคตรมันอันนี้เป็นภาค4ของ The Round Up แล้วนะครับแล้วที่มันพิเศษสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือผมทำคลิปรีวิวไปแล้วคุณแม่ของผมเนี่ยก็มาแจมซะด้วยคุณแม่มาแจมรีวิวคุณแม่ชอบมากกับหนังเรื่องนี้คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันตลกมันฮา ถ้ามันเป็นดูซับไทยนะมันจะไม่ฮาขนาดนี้ต้องขอยกย่องทีมพากย์นี่โคตรดีนะโต๊ะนี่โคตรสุดยอดยกนิ้วให้เลยยกนิ้วโป้งนะฮะ ส่วนหนังเรื่อง The Round Up Punishment เนี่ย มีทุนสร้างอยู่ที่ 34 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็เก็บโกยรายได้ทั่วโลกไปที่ 83 ล้านเหรียญสหรัฐ ก็ถือว่าได้กำไรกลับมาอยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าใช้ได้ไม่ได้เจ๊งแล้วก็ไม่ได้พังนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ 10 อันดับหนังยอดเยี่ยมแห่งปี 2024 สำหรับ OatArtist แล้วสำหรับท่านผู้ชมนะไอ้หนัง 10 เรื่องนี้ที่ผมพูดมา มีอันดับไหนที่ท่านผู้ชมชอบเหมือนกันไหม หรือท่านผู้ชมก็จะจัด tier list ของตัวเองมาในใต้คอมเมนต์เลยก็ว่าได้ จัดเต็มมาเลย ผมอยากจะอ่านซะเหลือเกินว่าหนัง 10 อันดับของท่านผู้ชมในปี 2024 เนี่ยมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ OatArtist กันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ